สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับ ที่เป็นเอ่อคลิปสั้นวิดีโอไลฟ์สดนะครับ หรือรีวิวย้อนหลังนะครับ ระยะนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะว่าบ่มีเวลานะครับ แล้วก็มันเฮ็ดเวียกหลายอย่างนะครับ อ่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เอ่อผู้ใดที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเฮ็ดงานนะครับมื้อนี้ มื้อนี้มื้อฝนตกครับ ฝนตกมืดอากาศมืดครึ้มกับแดดสลับกันทั้งวันอีกเหมือนเดิมแน่ๆผมว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ครับผม ถนน ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ที่เราอยู่มื้อนี้ตอนนี้นะครับ แล้วก็อากาศก็คือเก่าเช่นเก่าครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีเมฆ ท้องฟ้ามีเมฆมากนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆมากก็คือจั่งกรมอุตุเพิ่นสิเตือนเรามาว่า มีฝนตกทุกพื้นที่นะครับ ให้ระมัดระวังกับฝนที่ตกหนักบางพื้นที่นะครับ รถไฟที่วิ่งมานะครับ รถไฟวิ่งมาต้นสถานีอยู่ที่จตุจักร สวนจตุจักรนะครับ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆมาถึงตรงนี้คือสถานีอ่อนนุชนะครับ วิ่งสุดสายปลายทางที่สมุทรปราการนะครับ ครับผมทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีในวันฝนตกนะครับ ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่เย็นสุขภาพจิตที่ดีเหมือนกับน้ำฝนที่ลงหลั่งไหลลงมาจากท้องฟ้านะครับ ฝนตกลงมาถูกต้นไม้ใบหญ้าครับพื้นดินท้องนาครับชาวนาดีใจชื่นช่ำหัวใจนะครับ ขอให้ฝนตกตรงที่เขาทำเกษตรกรนะครับคือสิดีเนาะตกตอนกรุงเทพเฮานี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ตกเบาๆธรรมดาก็พอเนาะครับเนาะไปตกที่แถวๆภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือตรงที่เขาเฮ็ดเกษตรกรดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าเราก็บอกไม่ได้นะครับ ไม่รู้เขาจะตกที่ไหนในแต่ละวันนะครับอย่างที่ผมอยู่นี่ก็ตกมื้อหนึ่งสามรอบสี่รอบครับ ตก ตกแล้วก็หยุด ตกแล้วก็หยุด อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกกับเพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพด้วยครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม ก็เดินทางกับฝนตกรถติดนะครับอ่าแล้วก็อุบัติเหตุมักมาพร้อมกันกับถนนที่ลื่นนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังนะครับเดินทางไปไหนมาใดมีแต่ความปลอดภัยครับผม วันนี้ใครทำงานอยู่ก็ขอให้มีความสุขกับงานที่ทำนะครับ แล้วใครที่พักผ่อนก็ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อน แล้วใคร อ่าเป็นวันหยุดแล้วไปท่องเที่ยวก็ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม มีความสุขกับงานที่เฮ็ดนะครับ แล้วก็ พักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขเช่นกัน ไปเที่ยวก็ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวเช่นกันครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่อ่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผมอ่า สิ่งใดที่ผมอ่าถ่ายทอดออกไปที่เป็นน้ำเสียงอันบ่ไพเราะของผมแล้วก็กิริยาท่าทางผมต้องขอโทษไว้ในที่นี้เลยนะครับ โดยรวมแล้วบ่บ่อยากเฮ็ดให้เพื่อนๆบ่สบายใจแต่ว่าถ้ามีอิหยังที่ถ่ายทอดออกไปแล้วรู้สึกบ่สบายใจผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมกันในทุกๆไลฟ์ในทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ มื้อนี้เราก็ พ้อกันวันละนิด เจอกันวันละนิดจิตแจ่มใสคือเก่านะครับ เจอกันวันละนิดจิตแจ่มใส ขอให้คนทุกคนโชคดีกับการทำงานมีความสุขมากๆครับผมทุกคน สวัสดีครับ